สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3นะคะ วันนี้พวกเราได้สร้างนวัตกรรมหนึ่งอันนะคะ ท่องตารางธาตุยังไงให้สนุกกับมัน ท่องตารางธาตุยังไงให้จำได้นะคะ นวัตกรรมของเราคือนี่ค่ะ ตารางธาตุแบบบันไดงูนะคะ ส่วนอันนี้คือเฉลยและกติกาการเล่นค่ะ กติกาการเล่นจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ วิธีการเล่นนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมละ 3 คน จะมีตัวหมากเป็นของตัวเดินนะคะ ทอยลูกเต๋าผู้ไหนทอยได้แต้มเยอะที่สุดคนนั้นจะได้เล่นคนแรกค่ะ
อ๋อปล่อยชุบกันดิเฮ้ย
อะไรฝั่งชูเออทอย
ลูกเต๋า
สอง200อ่ะ
ทีมเขียว ทีมเขียวจะได้เริ่มเป็นทีมแรกนะคะ ทอยทีมแรกทอยลูกเต๋าและเดินตามจำนวนค่ะ และต้องบอกชื่อธาตุนั้นให้ได้นะคะ ถ้าบอกได้จะได้ไป1คะแนนค่ะ
ZN โซนาย
หือ
กู สังกะสี อะไรนะ
โครเมียม
ZN สังกะสีซีนอนเหรอ ซิงค์
ถูกต้องค่ะ ทีมที่2เลยค่ะ
โอ้โหเจริญละ นี่ไง อี
เคอะไรอ่ะ
อะไรวะ
มองดิสารพัดมึงมองมึงเลย
โพแทสเซียม
ถูกต้องค่ะ ได้รับไป1คะแนนค่ะ นี่คือวิธีการเล่นของพวกเรานะคะ
อะไรอยู่ไหนอ่ะไปเลย
การเล่นง่ายนิดเดียวค่ะถ้าคนไหนเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นก็จะคือ winner นะคะ ประโยชน์ของเกมนี้นะคะ นอกจากเราจะจำตารางธาตุได้แล้ว เรายังสนุกสนานกับการเล่นอีกด้วย และแถมเพื่อนๆเนี่ยยังช่วยกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากจำตารางธาตุสนใจมาเล่นกับพวกเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ